สวัสดีครับ สุดจัดเองนะครับ สุดจัดสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ พบกับสุดจัดอีกแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าพบกับสุดจัดเนี่ยจะอยู่ใน map Space Simulator สอง นะครับ และก็เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ถ้าอยู่ใน map นี้เราก็จะมาสุ่มตู้เท่านั้นนะครับ นี่วันนี้มีตู้ limited มานะครับ เป็นตู้นี้ ตู้นี้ก็ limited เหมือนกันนะครับ จะเป็นตู้ limited สีทอง แต่ต้องซื้อด้วย Robux เท่านั้นนะครับ สองร้อยสี่สิบเก้า Robux นะครับ ซึ่งสุดจัดขอผ่านนะครับ สุดจัดจะมาสุ่มตู้ limited ธรรมดาก็พอนะครับ ตัว secret ในตู้เนี่ย ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุดจัดคิดว่าไม่น่าจะยากนะครับ เพราะว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์ห้า ก็แล้วแต่สุดจัดได้มาหมดแล้วนะครับ สำหรับ map นี้เพราะว่ามันคูณสิบ luck นะครับ สุดจัดจะลบมาเหลือแค่ตัว Legendary นะครับ ที่เหลือเนี่ย auto delete หมดเลยนะครับ ไป สุ่มยาวๆ ไม่น่าจะยากนะ อะไรเมื่อกี้ตัวใหญ่ๆ ตัว Legendary สี่เปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ อ่ะขอดูหน่อย นี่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  อุ้ย อ๋อ มันใช้ทั้งหมดเลย <laughs> ตกใจหมดเลยเมื่อกี้นึกว่าตัวมันใหญ่นะครับ ตัว Legendary เมื่อกี้ตัวแค่นี้เลยนะครับ นี่นี่ที่เป็นเครื่องหมายตกใจนี้นะครับ นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ ไม่ใหญ่นะครับ ไม่ค่อยจะใหญ่สักเท่าไหร่ มาสุ่มต่อ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ จะเอาอะไรไปยาก เออ เพราะว่าคูณสิบ luck นะครับ นี่นี่นี่อะไรอะเมื่อกี้อะไรอะอ๋อ Legendary ตัวเดิมนะครับ แต่เป็นระดับ mythic โอเค ต่อยาวๆเลย เอ้ยเอ้ย น่าจะเป็น Legendary อีกหนึ่งตัว นี่ไง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นรูปกลวย แต่มันดูไม่ได้อ่ะ เนี่ย พอกดมาแล้ว <laughs> พอกดมาแล้วมันมาทั้งหมดเลยนะครับ เอ่อ อันนี้นี่นี่ ดูด้านหลังก็แล้วกันนะครับ นี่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  อาจจะบดบังหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยเข้าเกมออกใหม่นะ ค่อยมาดูทีเดียว บั๊กแท้นะ บั๊กแท้ เหลือแค่ secret แล้วนะครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ไข่เปิดไปแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ฟอง ผมว่าไม่น่าจะเกิน หนึ่งหมื่นสามพัน ฟอง secret มานะครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ คูณ อุ้ย ตัวเดิม Legendary นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ เราต้องให้กำลังใจนะครับ คูณสิบ luck คูณสิบ luck อะไรเมื่อกี้ หน้าตาไม่คุ้นเลย อย่าบอกนะ อ๋อ น่าจะเป็น Legendary แล้วอยู่ไหนอ่ะ อันนี้เออ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ของเก่า อ่ะช่างมาละกัน ช่างมาละกัน อ่ะมาสุ่มต่อ เฮ้ย คนมาสุ่มเพียบเลยว่ะ เอ้า เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ไปชนคอล้มเลยเหรอ <laughs> เอามาสุ่มต่อนะครับ เหมือนเดิมตามหา secret ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าจะยาก นี่ไง เออ เปิดมาสวยครับ เปิดมาสวยนะ เปิดมาสวยเจ้ะ secret เท่านั้น ที่ต้องการเนี่ย secret เท่านั้น เฮ้ย พี่มันมาบ่อยนะ Legendary อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ไม่ใช่ secret นะครับ แต่ แต่มันคือ Legendary สองเปอร์เซ็นต์ เป็นระดับ mythic นะครับ ตัวนี้เลยเมื่อกี้ที่ตามหาเนี่ย แต่เมื่อกี้ที่มาดูอ่ะ ไม่มี มาดูหน้าตากันหน่อยนะครับ ว่าจะใหญ่ขนาดไหน Legendary นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ธรรมดากับ อ่า mythic นะครับ ก็สวยดีนะ สวยดี แต่ถ้าจะให้สวยกว่านี้ก็ secret นะครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ มาเป็นระดับ mythic เหมือนกัน เฮ้ย เดี๋ยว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  ยัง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 ไม่มา ยังไม่มา <laughs> อ๋อ มันมาทั้ง ทั้ง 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 สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาพร้อมกันเลย สุ่มต่อดิ จนกว่าจะมา เฮ้ย พ่อหนุ่ม นานละนานานละนา เออ อย่างเงียบดิ คูณสิบอ่ะ คูณสิบลัคกี้อ่ะ ทำงานหน่อย แต่ Legendary ก็มาบ่อยนะ เออ ทำไม mythic ไม่มาบ้างอ่ะ <laughs> มาหน่อยพ่อหนุ่ม เฮ้ย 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 ถึงกับบั๊กเลยเออ ถึงกับบั๊กกันเลยทีเดียวนะครับ secret มาถึงกับบั๊กกันเลย เฮ้ย ผมว่ามันน่าจะใหญ่แบบ ใหญ่เอาเรื่องนะ อ่ะ มาดูเลย ไม่ต้องพูดเยอะ เฮ้ย เฮ้ย ผมตื่นเต้นจังอ่ะ <laughs> ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับ มีอะไรอ่ะ แก้วน้ำเหรอ เออ น่าจะแก้วน้ำนะครับ มีหลอด มีแก้ว แล้ว แล้วด้านข้างนี้เป็น เป็นหมาใช่ไหม โอเค <laughs> คือแบบ ถึงกับบักกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห ได้ไม่ยากนะครับ ได้ไม่ยาก ตอนเราเริ่มเปิดเนี่ย หนึ่งหมื่นเท่าไหร่นะ จำไม่ได้ว่ะ แต่ไม่เยอะนะครับ เปิดไม่เยอะ เปิดไปไม่เยอะนะครับ ก็ได้มาเลย ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่เยอะ ไม่ยาก ไม่นานนะครับ คลิปนี้สุดจัด ได้มาไวนะครับ ก็เลยพบกับสุดจัด ได้ไม่นานนะครับ สุดจัดต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมมาถึงตอนนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละ บาย เออ พลังมาเท่าไหร่นะ ไม่ได้ดูพลังเลย คูณเงินนะครับ เก้าพัน คูณ diamond สี่พัน ตัวนี้ยังโหดกว่าอยู่ดีนะครับ นี่ คูณหนึ่งแสนเลยตัวนี้ คูณ diamond ห้าหมื่นนะครับ ตัวที่ป้ายหลุมศพเนี่ย อ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดูอีกรอบนะครับ ใหญ่จัด ตัวนี้ใหญ่จัด นี่นี่นี่ ตัวตู้รับที่ไม่ค่อยจะรับนะครับ เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เก้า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 แปดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับ <laughs> โคตรจะใหญ่ สุดจัด ไปของจริงแล้วครับ บ๊ายบาย